Cashless Society มันมีอยู่จริงไหมประเทศเนี้ย มันจะเป็นสังคมไร้เงินสดได้จริงๆหรอ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าไม่ยอม เปิดคลิปแบบนี้ทัวร์ลงไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พูดคุยกันได้ เพราะว่าพอดีไปเจอสิ่งนี้มาในเพจโคตรฮานะคะ เขาก็จะแชร์ต่อๆกันนะ มันก็เป็น มันเดี๋ยวรูปนะ รูปอยู่ข้างบนหัวนะ เขาก็เป็นคำว่ารับแต่เงินสดค่ะ แล้วก็คือในแคปชั่นของเพจเนี่ยเขาก็บอกว่า กินกินอยู่เนี่ย เห็นป้ายนี้ความอร่อยลดลง 100% อ่ะ มาแสดงความคิดเห็นกันดีกว่าว่า พวกเธอคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะคะ Cashless Society สังคมที่จะไร้เงินสด แต่พ่อค้าแม่ค้าบางท่านบางร้านก็อาจจะไม่สะดวกที่จะ เขาเรียกนะ ที่จะไม่ให้โอนอ่ะ ที่เขาจะเอาเงินสดอ่ะ เขาไม่ให้โอนอ่ะ คือส่วนตัวนะ ถ้าส่วนตัวนะ เอาแบบส่วนตัวเลยนะ ตอนนี้คือพกเงินสดน้อยมากๆ น้อยสุดๆ น้อยแบบ คือแทบเรียกว่าไม่มีเลยก็ได้ เอาตรงๆ ก็คือโอนอย่างเดียว บัตรเครดิต แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเจอร้านไหนที่ไม่รับเงินสด ถ้าเลือกได้ก็ไม่เข้า ก็อันนี้คือสิทธิ์ของผู้บริโภคนะ ถ้าเจอร้านไหนที่ไม่รับเงินสดก็จะไม่เข้า หรือว่าถ้ามันเป็นร้านที่แบบ the best จริงๆ เป็นร้านแบบที่แบบ อีร้านนี้เขาต้องยอมเขา เขาอร่อยจริง เขาแบบ เขาแน่จริง เขาแบบกล้าดีจริงๆ ก็จะยอม แต่ก็รู้สึกว่าถ้าให้เลือกก็ไม่เลือก แต่ถ้าจำเป็นต้องไปก็ต้องไป แต่ทีเนี้ยประเด็นเนี้ยมันก็มีการถกเถียงกันนะ เรื่องของแบบว่าในมุมมองของพ่อค้าแม่ค้าในคอมเมนต์นี้นะ พอดีพยายามเลื่อนหาเพจปลอมมันเยอะมากอะหาไม่เจอแล้ว แคปได้แต่รูปมา เขาก็มีการถกเถียงกันว่าต้องเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าด้วย เพราะว่า 1 แก่อะยอมรับไม่ตามเทคโนโลยีไม่ทัน 2 เขาบอกว่าในเวลาที่มันเร่งรีบเนี่ย การโอนเงินเนี่ยมันเสียเวลา แต่การที่ให้เงินสดเนี่ยมันรวดเร็ว และอีกอย่างคือพ่อค้าแม่ค้าอาจจะโดนโกง เพราะว่าบางทีเนี่ยคนโอนไม่ครบบ้าง นู่นนี่นั่นบ้าง มันไม่ได้ทันมอง มันไม่แน่ใจว่าเงินเข้าหรือเปล่า นี่ก็คือเป็นมุมมองของพ่อค้าแม่ค้าที่เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากรับเงินโอน เขาอยากจะรับเป็นเงินสด แต่สุดท้ายอ่ะ คืออย่างนี้ มันก็แล้วแต่นะว่าใครสะดวกยังไง คือทางพ่อค้าแม่ค้าก็มีสิทธิ์ที่จะ แจ้งเจตจำนงว่าฉันจะเป็นร้านแบบนี้ ลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกร้านได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วโลกเราอ่ะมันหมุนตลอดเวลา มันถูกปรับเปลี่ยนตลอดเวลา ใครจะไปรู้ว่าวันนี้เราจะเป็นแบบเราจะพยายาม ผลักดันแบบสังคมไร้เงินสดอ่ะ แล้วถ้าคุณไม่ปรับเปลี่ยนอ่ะ ผู้บริโภคเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่เอาเถอะ ถ้าคุณแน่จริง ถ้าร้านคุณเด่นจริงดีจริง เขาก็ต้องทำตามกฎกติกาของคุณ แต่เชื่อเถอะ อีก5ปี 10 ปี มันจะยิ่งไปกว่านี้ เทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆ มันจะยิ่งไปกว่านี้มากๆ มันก็ อีกฟีลลิ่งหนึ่งอะเนาะ ส่วนกรณีคนทำไม่เป็นเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าที่ไม่เป็นเนี่ย ก็เห็นใจเขา เพราะว่าอย่างเราเนี่ย เราก็ชอบกินลูกชิ้นร้านหนึ่งที่อยู่แถวบ้าน แล้วเขาจะขายอยู่หน้าเซเว่น คุณลุงเนี่ยเขาจะเป็นลูกชิ้นปิ้ง แต่เขาโอนเงินไม่ได้ สิ่งที่เขาทำก็คือว่า สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ไม่มีเงินสด แล้วคุณลุงก็เลยต้องใช้วิธีการนี้ก็คือว่า ให้โอนไปที่ร้านข้าวมันไก่ แล้วก็ร้านข้าวมันไก่เนี่ยก็จะ เอาเงินสดมาให้คุณลุง แต่คุณลุงต้องเสียค่าผ่านบัญชีเขา5บาท ก็เป็นกำไรไปอีกก็โดนไปอีกเนี่ยเห็นไหม เพราะว่า พอเราไม่ปรับตัวมันก็ จะมีอะไรที่เป็นแบบเนี้ยเนาะ ส่วนบางมันก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่แบบบอกว่าแบบเฮ้ย คนที่แบบจะคิดจะไม่ใช้เงินสดเลยอ่ะ ก็เปิดใจหน่อยว่ามันต้องใช้เว้ย เพราะว่า อย่าลืมนะว่าถ้าเน็ตมือถือหมด ถ้าแบตหมด ถ้าโทรศัพท์พัง แล้วจะเอายังไง จะเอาเงินสดมาจากไหน อ่ะ อันนี้ ประสบการณ์ตรงนะ เคยโทรศัพท์แตก คือพังทลายเลยอะ ทลายไปเลย คือแบบ iPhone คือโดนเครื่องออกกำลังกายทับแล้วแตกไปเลย นาทีนั้นก็คือ ก็จริง ก็อย่างที่เขาพูดก็คือว่า ไม่มีเงินสดอยู่กับตัว แต่เงินนะมีในบัญชีนะ แต่ก็คือทำอะไรไม่ได้เพราะแอปธนาคารอยู่ในนั้นทั้งหมด และยิ่งเป็น iPhone คือเอาออกมายากเย็นแสนเข็ญนะ เวลาจะเปลี่ยนนู่นนี่นั่น ก็เข้าใจในมุมนี้ แต่สุดท้ายแล้วอะ โลกมันไปไกลแล้วอะโลกมันคือ พอเราไม่ได้ใช้นานๆแล้วเงินสดอะ เราก็ไม่ได้ใช้อะนึกออกปะ นานๆทีจะใช้ พวกเธออะคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ อยากให้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันแบบ อ่ะแสดงมาเลย เพราะมันไม่มีคู่กรณีใดๆ เธอก็ฟาดมาเต็มที่ได้เลย อยากรู้ว่าเธอโอเคไหม สมมุติว่าเธอไปกินข้าวแล้วเจอแบบร้านที่ไม่รับเงินสด เอ้ย ร้านที่ไม่รับเงินโอน รับแต่เงินสด พวกเธอกินไหม พวกเธอโอเคไหม หรือพวกเธอบายเลย หรือว่าก็ถ้าอร่อยก็กิน แล้วพ่อค้าแม่ค้าล่ะ ถ้าวันนี้คุณยืนยันว่าคุณจะไม่รับเงินโอน จะรับแต่เงินสด แล้วถ้าโลกมันหมุน แปลงไปจนวันหนึ่งอ่ะไม่มีคน ที่จะเดินเข้าไปหาคุณอ่ะหรืออาจจะลูกค้าจะน้อยลง คุณรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ไหม ก็ลองมาแชร์ความเห็นกันนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกสุดท้ายนะคะ สรุปสุดท้ายสั้นๆเลยนะ จริตใครจริตมัน แล้วแต่ คุณสะดวกแบบนี้ คุณมีกฎกติการ้านแบบนี้ อยากแดกร้าน กูแบบนี้ มึงต้องทำแบบนี้ ได้ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ แต่ลูกค้าก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน สำหรับฉัน ฉันไม่แดก